สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่หนึ่งกันยายนหกห้านะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับอังกฤษตัวเด่นก็คือสี่กับเจ็ดตัวรองก็คือแปดกับหนึ่งนะคะ ก็สี่ศูนย์สี่หนึ่งเด้อสี่สองสี่ห้าสี่เจ็ดสี่แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดแปด จับคู่ก็สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่แปดแปดสี่แปดเจ็ดเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะ ต่อไปเยอรมนีตัวเด่นก็คือสี่กับสอง เก้ากับเจ็ดสี่ศูนย์สี่สองสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสองศูนย์สองสี่สองหกสองเจ็ดสองเก้า จับคู่ก็สี่สองสองสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่เก้าเก้าสี่เก้าสองสองเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะ เจ็ดสี่เก้าเก้าสี่สองสองเจ็ดสองเก้าแล้วก็สี่เจ็ดหนึ่งนะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางกันแล้วกันเนาะ ต่อไปรัสเซียตัวเด่นก็คือหกกับแปดตัวรองก็คือศูนย์กับสอง หกศูนย์หกสองหกสี่หกหกหกแปดแปดศูนย์แปดสองแปดสี่แปด แปดสามแปดหกนะ ศูนย์ก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์แปด สองก็สองศูนย์สองสองสองสี่สองหกสองแปดนะ สามตัวก็สามแปดหกหกแปดศูนย์หกแปดสองเก้าแปดสามหกแปดหนึ่ง ถ้าไม่ชอบแนวทางก็จับเอาใหม่เด้อ อย่าลืมจับสามแนวทางนี้นะ เอามาตั้ง แล้วก็ซื้อ อย่าลืมสี่เจ็ดหนึ่งเด้ออังกฤษเนี่ยเราไม่ได้เขียนลงเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ ทั้งสามแนวทางเลขเหมือนกันก็จับตั้งไว้ก่อนต่างกันก็เพิ่มเข้าไปแล้วก็ซื้อเนาะ ก็ขอให้โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้หน่อยนะช่องวุ้นเส้นพารวยนี่ เดี๋ยวจะพักประมาณหนึ่งอาทิตย์เด้อ วันที่ ห้าถึงสิบ เอ็ดนู่นแหละ วันที่สิบสองค่อยเจอกันใหม่เด้อเพราะเราติดธุระ ไม่มีเวลาว่างเลยโชคดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ